นอกจากความเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมแล้ว ช่วงนี้หลายพื้นที่ก็มีงานบุญนะคะ รวมถึงพิกัดในพื้นที่ภาคอีสานค่ะ นักข่าวพลเมืองคุณขวัญชิตโพกระสังนะคะ ส่งภาพงานบุญจากพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมาให้ชมค่ะ คุณผู้ชม เป็นประเพณีงานบุญกฐินนะคะ จุดนี้ที่บ้านหนองขนาน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นักข่าวพลเมืองของเรารายงานสถานการณ์ว่าที่นั่นมีงานบุญกฐินสร้างรอยยิ้มให้คนในพื้นที่ แล้วก็เป็นงานบุญที่ได้แบ่งปันได้พบเจอกันของคนในพื้นที่ค่ะ
เทนนี่ก็วางแผนก็คือไปถึงสร้างว่ากุฏิเจ้าอาวาสเพื่ออันสำเร็จนะครับตอนนี้ เจ้าอาวาสกับผู้เกิดกุฏิกลัวพอไปลือบ่แล้วนะครับมางบ่ตอนนี้ก็กำลังสร้างโครงสร้างตะนอลสิบห้าตะนอลตอนนี้กำลังสร้างโครงสร้างดอกกว่านี่แล้วก็ต้องขอขอบคุณนุทางสายบุญ ทุกๆสายบุญนะครับที่บุญสละ ทั้งแรงกายแรงใจ จะร่วมอนุโมทนาร่วมเกิดเจ้าภาพบุญกฐินสามัคคีหนึ่งกมอเนแล้วก็ที่กระผู้บุญก็คือทั้งแม่ครัว พ่อครัว หรือไปหนุ่มสาวเยาวชนนุเท่าแม่เท่า ทุปังขนานทุจำทุตาตานะครับบุญจัดเตรียมสถานที่ต้อนรับบุญมหากฐินของกดีทุปังขนานกมอเนนะครับ
เป็นสำเนียงภาษาตามแบบฉบับของชาติพันธุ์กวยนะคะ ในภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่าผู้คนได้พบปะกัน หลังจากโควิดนะคะ นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีงานบุญประเพณีผู้คนก็ได้มารวมตัวกันมาเจอกันมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีช่วงเวลาการจัดงานแค่หลังออกพรรษาถึงก่อนวันลอยกระทงของทุกปีค่ะ ซึ่งที่บ้านหนองขนานแม้ว่าจะเป็นชุมชนเล็กๆมี แปดสิบ ครัวเรือน แต่ก็ร่วมใจกันทำความสะอาดบ้านเรือนต้อนรับคณะเจ้าภาพกฐิน มีการประดับประดาตกแต่งล่วงหน้านี่เขาทำกัน สอง สัปดาห์ก่อนหน้าจะมีงานนะคะ เป็นการแสดงพลังความสามัคคีของคนในชุมชนค่ะ